ทำนายหน้า TikTok มาตั้งนานลงคลิปทุกวัน แต่ขายไม่ได้ทักที เป็นเพราะอะไรผมจะเล่าให้ฟัง อ่า สวัสดีครับผมหัดทำนายหน้า TikTok มา ยี่สิบ วัน แต่ผมขายได้แบบหลายสินค้ามากเลยนะ แล้วก็ไข่แตกทุกวันมียอดมาทุกวัน อ่า ผมจะเล่าให้ฟัง จริงๆนะผมก็ขายมาเกิน ยี่สิบ วันแหละ แต่ผมลองตั้งใจจริงๆมา ยี่สิบ วันมาเนี่ย อ่า ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมปรับปรุงอะไรไปบ้าง การลงคลิปทุกวันอันที่หนึ่งนะ การลงคลิปทุกวันไม่ใช่คำตอบในการขายดี คือถ้าเกิดคุณลงแบบ ทื่อๆ เออ คือการลงคลิปทุกวันนะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันคงลงแบบ คลิปแบบไร้คุณภาพอะคลิปขยะอะเออ พอคุณลงคลิปขยะปุ๊บ ช่อง TikTok มันก็มองว่าช่องคุณเป็นช่องขยะ เออ พอมองว่าช่องคุณเป็นคนขยะปุ๊บ คุณจะลงกี่คลิปมันก็จะแบบไม่ได้เปิดการมองเห็นอะไรมาก มากมาย อ่า เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในตอนท้ายนะ ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง อันที่สอง คุณไปแลกผู้ติดตามมา อ่า ไปแลกผู้ติดตามมา หลายคนอยากได้ผู้ติดตาม อ่า อยากได้ผู้ติดตาม ก็อยากได้เอามาทำไมผู้ติดตาม ครบพันคนจะได้ติดตะกร้า เฮ้ย คุณไปอยู่ไหนมา ผู้ติดตามไม่ครบพันก็สามารถติดตะกร้าได้ โดยคุณไปเชื่อมโยงกับ TikTok Seller หรือแอดเป็นบัญชี Marketing ใน TikTok Seller อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถติดตะกร้าได้โดยไม่ต้องมีผู้ติดตาม อ่า หลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยการมีผู้ติดตาม เป็นแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือ ถุย มึงไปฟังไหนมา มึงลบ มึง มึงกดยกเลิกการฟังของไอ้ช่องนั้นเลยนะ คุณรู้เปล่า ช่องที่ผมขายได้อ่ะ ช่องแรกมีผู้ติดตามแค่สิบคน ก็ขายได้ ช่องที่สองมีผู้ติดตามตอนนี้แค่สามสิบสองคน ก็ขายได้ทุกวัน ฉะนั้นน่ะ ผู้ติดตามไม่เกี่ยวกับการขายได้ไม่ได้ ผู้ติดตามเยอะจะมียอดวิวเยอะไม่เกี่ยวเลย เออ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ สมัยก่อนมันเป็น คอนเทนต์ เอ้ย follower is king is king คือคุณจะเห็น คนจะเห็นคลิปเราต้องติดตามเราก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ คนเห็นคลิปเราโดยไม่ต้องติดตามเราก็ได้ เออ สมัยนี้มันเป็นอย่างนั้น คุณต้องเข้าใจอัลกอริทึมของ TikTok ด้วย อ่า แล้วการไปแลกผู้ติดตามมัน มันมีผลต่อการปิดกั้นยังไง อ่ะ คุณนึกภาพตามนะ สมมติ ผมเป็นไอ้หน้าโง่คนหนึ่ง ผมด่าตัวเองนะ ไม่ได้ด่าคุณ ผมเป็นไอ้หน้าโง่คนหนึ่งที่คิดว่าผู้ติดตาม ที่คิดว่าผู้ติดตามมันมีผล ผมก็ไปแลกช่อง แลกไลค์ ไลค์มาไลค์กลับ ติดตามมาติดตามกลับไม่โกงอ่ะ คราวนี้ผู้ติดตามผมก็จะมีครบพันคนละกัน อ่า แต่อีพันคนเนี้ยมันไม่ได้เป็นช่องเป้าหมาย ไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายของผมถูกป่ะ สมมติผมทำช่องเกี่ยวกับเสื้อผ้า อ่า ขายเสื้อผ้าดูสไตล์การแต่งตัว ขายเสื้อผ้า คนที่ติดตาม พันคนผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สนใจเสื้อผ้าเลย สนใจไม่ได้ทำนายหน้าอย่างเดียว เออ พอเราลงคลิปเสื้อผ้าไปปุ๊บ target แรกที่จะเห็นคลิปเรานะ คือผู้ติดตาม อ่า ถูกปะคือถ้าเกิดสมมตินึกภาพเอา ถ้าเกิดคุณไม่มีผู้ติดตามอ่ะ มันจะเอาเนื้อหาไปใส่ให้คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เขา เอาเนื้อหาไปใส่ให้คนที่เขา สนใจในสิ่งเนี่ย สมมติผมไม่มีผู้ติดตามเลยนะ ผมทำเรื่องเสื้อผ้า TikTok มันฉลาดพอที่จะนำส่งคลิปผมไปให้คนที่สนใจเรื่องเสื้อผ้า อ่า แต่ถ้าเกิดคุณมีผู้ติดตามนะมันจะนำส่งให้ผู้ติดตามก่อน อ่า พอมันนำส่งให้ผู้ติดตามก่อน สมมติเรามีผู้ติดตามพันคน แต่เป็นผู้ติดตามขยะ เออ ผู้ติดตามขยะ คือผู้ติดตามที่ไม่ได้สนใจเรื่องเสื้อผ้าเลย เห็นปะ ไอ้ผู้ติดตามพันคนนะ มันสนใจเรื่อง เรื่องจะแลกไลค์ เรื่องจะทำเงินในนงในหน้า อัพคลิปอะไรของคุณนั่นแหละ เออ แต่คุณทำเรื่องเสื้อผ้า คุณอัพคลิปเกี่ยวกับเสื้อผ้า มันก็จะนำส่งไอ้คนพวกนี้ก่อน ไอ้คนพวกนี้มันไม่ได้สนใจเสื้อผ้าอะไรคุณเลย มันก็จะปัดทิ้ง ปัดทิ้ง พอมันปัดทิ้งปุ๊บ TikTok ก็มองว่าเนื้อหาที่คุณทำแม่งขยะ เออ ทั้งทั้งนั้นเนื้อหาที่คุณทำอาจจะดีก็ได้นะ แต่เข้าใจปะ มันไปนำส่งให้ไอ้พันคนที่แบบไร้ค่าของคุณน่ะ เออ มันก็ปัดทิ้ง เออ เห็นพอนึกภาพออกว่า ผมนี่นะ ฟาร์มช่องใหม่ ฟาร์มช่องใหม่ ช่องแรก ขายของใช้ในบ้าน มันก็จะนำส่ง เออ แล้วทำช่องลักษณะเดียวกันนะ ผม ที่ผมสังเกตอัลกอริทึมนะ ถ้าผมทำเกี่ยวกับของใช้ในบ้านนะ มันจะนำส่งคลิปดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นของใช้ในบ้าน แต่ถ้าเกิดเป็นแบบของที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวของใช้ในบ้านโดยตรง อย่างเช่น ไฟโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ย เออ มันก็จะอาจจะนำส่งแต่มันอาจจะนานหน่อย และการขายได้อะ ไฟโซลาร์เซลล์ในช่องของใช้ในบ้านก็ยังไม่ได้เลย ของใช้ในบ้านอ่ะ มันก็จะ มันก็จะขายได้เฉพาะของใช้ในบ้าน อ่า อีกช่องนึงขายของเล่น ขายของเล่นมันก็จะนำส่งคนที่แบบของเล่นนี่จะขายยากหน่อย เออ อีกช่องนึงขายโซลาร์เซลล์ อ่า ตอนแรกอ่ะ โซลาร์เซลล์ผมทำไว้นานแล้วแหละ เออ ทำทิ้งไว้ การมีผู้ติดตามถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องเป็นผู้ติดตามที่มีคุณภาพ เออ มีอยู่ช่องนึงผมทำโซลาร์เซลล์ทิ้งไว้แบบประมาณสองปีที่แล้ว เออ คนมีผู้ติดตามอยู่พันคน เออ คือผมไม่ได้บอกว่าการมีผู้ติดตามไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ดีแต่ถ้าเกิดมันตรงเป้าหมาย อีกช่องนึงผมทำโซลาร์เซลล์ แล้วเป็นโซลาร์เซลล์สอนซ่อมสอนนู่นสอนอะไรอย่างเงี้ย เออ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ฉะนั้นน่ะ คนที่ไอ้พันคนของพันพันสอง ประมาณพันสอง ประมาณพันสองร้อยคนของผมนะ ก็จะเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ซะส่วนใหญ่ การซ่อม การใช้งาน การอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วผมลอง เอ้ย ตอนแรกผมทิ้งช่องไว้ร้าง แต่ผมก็เห็นมีคนมาติดตามเรื่อยๆ เออ ผมว่า เฮ้ย ผมลองเอาไอ้ช่องเนี้ยมาชุบชีวิตดู ชุบชีวิตต้องมีใบชุบ <laughs> ไม่ใช่นะแลกนาล็อก ชุบชีวิตโดยการอัพคลิปลงไป พออัพคลิปลงไปปุ๊บ วันที่วันแรกวันที่สองมันก็ขายได้เออด้วยการ คิดแบบใหม่ฉะนั้นน่ะ การลงคลิปทุกวันแต่ถ้าเกิดคุณลงแบบ ขอขออนุญาต ลงแบบโง่ๆอ่ะมันก็ไม่ช่วยอะไรผู้ติดตามคุณมีเยอะก็ไม่ช่วยอะไรเอออยู่ที่ว่าคุณต้องลงคลิป ลงคลิปลงนู่นลงนี่จริงๆมันมีอีกเยอะอ่าถ้าเกิดท่านอยากดูเรื่องเกี่ยวกับ TikTok นะก็ฝาก คอมเมนต์ว่าอยากดูเรื่องอื่นอยากดูเรื่องไหนผมบอกไม่หมดอ่ะเออ ตอบได้ตามตรงเลยอ่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้อ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบอ่าก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดทรงกด save save ไปดูเลยมันช่วยได้จริงเชื่อเออผมทำมาผมพูดในสิ่งที่ผมทำมาให้แชร์ให้ฟังไม่เชื่อก็เรื่องของคุณไม่เชื่อคุณก็ไปแลกไลค์แล้วก็แบบทื่อๆของคุณไปอ่าก็เป็นประมาณนี้สวัสดี